เจ็บลมเยอะ จับไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาตรงนี้ปลาดุกเยอะ
ถ่ายคลิปก่อน
ปลาดุกเยอะ
ฮะ
ใช่
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ครับ ไม่ได้ โอ้โห มันเต็มไม้เต็มมือแล้วเอาทีเดียวนู่นไปจับมาลูก
จับดิให้โอ้จับดิ
เอาลองดูลองดูมันเดี๋ยวมันฝังโคลน
เอาโอ้จับลองดูดิแล้วจับเองจับดิพ่อถ่ายคลิปดิ
เอาเร็ว
จับได้ไหม
เอาจับดิจับตรงขนเลยเร็ว
จับตรงหัวมันนะตรงหัวมันก่อน
เอาเร็วเร็ว โอ้ยจับมือเดียวไม่ได้ลูกต้องสองมือแล้วเร็ว เฮ้ยอะไรนี่มามา นี่ครับ
โอ้ปลา
นี่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ทำได้เหมือนโคลนเลย
นี่จับมือเดียวก็ได้เห็นไหมเนี่ย เออ ปลาดุกปลาดุก
เอ้
ได้ไหมปลาดุกปลาดุก
ยปลาดุกตัวตั้งใหญ่เบ้อเร่อเทอเล
นี่
ย
เดี๋ยวนี้พ่อเตะปลาช่อนใหญ่
ฮะ
นั่นน่ะไปแล้ว
นะ
ไปข้างหลังแล้ว
จับจับเอาจับ
นี่ตัวใหญ่ยังโผล่หัวมาเห็นไหมเนี่ย
นี่อย่าเพิ่งมาตรง
อืม
ฮึบ
นี้เดี๋ยวมัน
นี่
ปลาดุกเยอะ
หนูระวังนะปลาดุกเด้อลูก
ฮะ
โอ้ยตัวนี้ก็ใหญ่เลยอัน ไม่ นี่
แรงแล้ว
เออ
พ่อ
ครับ
ขอถังหน่อย
อ่ะ
ปลาดุกตัวนี้
อ่ะ โอเค
อุ้ย
อะไร
ปลานี่
กุ้งเหรอ
กุ้ง
มาแล้วที่มันตรงไหนอยู่ล่ะ
ไม่มีกุ้งเลย
อืม
โอ้โดนปลาอะไรแทงไม่รู้อะ
นะ ปลาขยง
แต่มันแสบนิดๆอ่ะมันเจ็บๆนิดๆ
ไหน โอ้ชุมชนปลาดุกเลยตรงนี้อ่ะ
ลากลาก
มีชุมชนปลาดุก อยู่ตรงนี้
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวเดินระวังนะครับ
ระวัง
มันจะซ่อนนู่นตัวนั้นเห็นไหม
อืมต้นระวัง
เห็นไหมดำๆอ่ะ
ระวัง
นี่นี่ตัวนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
มาแล้ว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 ไปแล้ว
ปลาดุกปลาดุกหนูอย่ากวาดอย่างนั้นลูก
ไปมาเดินเดิน
เดี๋ยวปลาดุกปลานี้โดนเสี้ยนไอ้ปลาดุกปลาเงี้ยงมัน
เดินเดินเดิน
เล่นโคลนละ
ปลาดุก
ไอ้ตัวแดงหอยเต็มเลยทีนี้
อืมปลาดุก
เดี๋ยวไปดู
นี่นี่เอาไทยจะมาไทยนั่น
อ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่อะ ลองเลย <laughs> จะไปไหน เอาแล้วไม่ได้นะ
ปลาเขาเรียกปลาอะไรเด้ ปลากระเพียงบ่
ปลากำเพียง
เพียง
ใส่งามงามใส่งามงาม โลกว่าถึงไหม ถึงโลไหม น่าจะถึงนะ
เจ็ดขีด
เจ็ดขีด โอ้เห็นปลาขยงแล้วกลัวเลย
ใจก็เลยกลัว
พ่อมาหน่อย
ปลาขยงมันเยอะมากเลย
ปลาสางงามปลาสางงาม ที่ไหนปลากุ้งนี่ว่าไม่ค่อย
ไตรกันเจ้าไตรกันเจ้า
มีสลิดด้วยเนาะ
น่าว่ามวยมาอย่างตัวตาเตี้ยบ่
เอา
คือสลิดใจทิ้งบ่
อืม หนูเอาถังแดงมา เทหอยใส่ในถังแดงอะครับ หนูเทใส่ในถังดำ แล้วก็เอาตะแกรงนั้นมา
เอ๊ะทำเลย ไม่มืดไม่มืด
ไปมัดเอ๊ะ
ไม่มืด
มามามาจะไปยกไปให้ไอ้ใจยุ่งด้วยนี่
เอาไปเก็บก่อนเก็บก่อน
โอ้ขยงเลยเนี่ย
ตรงนี้ เราต้องมาคุยเอาอีกได้เนี่ย ยังไม่หมดดอกตรงนี้ ผู้น้ำมันออกดีเนาะ เอา ฮึบ โคตรปลามันมีหอยข้างล่างด้วย หอยด้วยนี่
หอย
หอยล้วนๆอ่ะขึ้นไหวไหม
หอยไว้
หอยน้อยหอยไงนะ
หอยเต็มกระดำเลยเต็มตะกร้าดำเลย
ไปไปนั่ง
เออหาโคนก่อน